ต้าวได้
ส่งกัน
ขอบคุณลูกรถตุ๊กครับขอบคุณแม่กุญแจครับจากพี่ท็อปนะครับผมขอบคุณครับ
ฉันมาเครื่องนี่เอา
บัตร F3
สาวมาหน่อย
เดี๋ยวหน้าลงก่อน
โทรศัพท์อีอย่างหนังแหก
อันนี้ F3
อะไรนี่อยู่บนนี่เนี่ยเด็กส่วนแบ่งบอ
ต้องมีส่วนแบ่งนี่ต้องมีค่าขนมให้ด้วยนี่
ต้าวหยองอย่างนุ่มสวย
ว้าวมาแล้วมาแล้วมาแล้ว ยองยองยองมาแล้วแล้ว
ขอบคุณครับ
ขอบคุณลูกโป่งครับขอบคุณลูกโป่งครับ
เปลี่ยนเข้าเปลี่ยนเปลี่ยนอะไร TikTok นี่ไม่มันไม่ใช่แบบนี้
อันนี้มันแห้งโพด ขอบคุณลูกโป่งอย่างบอกเขาเอิญยังวะกล่อง
ของขวัญลูกโป่ง
ของขวัญลูกโป่งนะครับ ลองสดจดหมายสามซองให้ฟังแหน่เดี๋ยวจะให้น้องหยองลองให้ฟัง
ใครมีสามซอง
เออ ขอบคุณดอกกุหลาบครับ ขอบคุณดอกกุหลาบครับ
ไปเนี่ยจ้า
94คนแล้ว94คนแล้วฝากทุกคนกดแต่หน้าจอรัว
พี่แดงพี่ก้อยแล้วก็พี่แฮงนะครับผมแล้วก็ผมแล้วก็มีท็อปไลน์ครับ เยอะเลยครับ
อุ้ยอุ้ยผี
เออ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 คือแล้ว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 ครับ
พี่จ้าออร่ามาก
ประมาณนี้ค่ะประมาณนี้ค่ะ
โอเคครับขอบคุณครับผม
เอาผมก็ดับเปลี่ยน
เขาขาวแล้ว
ยองมันบอไอ้เต้าชา
ยองยอง
น้องบอใช้ฟิลเตอร์
น้องต้องใส่ฟิลเตอร์นานนานน้องดีแล้วน้องก็ต้องใส่
โอ้ยฉันชอบกล้องนี้เด้อ
นี่อันนี้ขาวมาก
เพื่อนผู้ใดเดี๋ยวเบิ่งแม่ค่ะ เลือกสองคน
มาแล้วมาแล้ว
ช่วงนี้นี่
นี่นี่ไอแสน
ช่วงนี้นี่นี่ได้รับบทจะดี
มาแล้ว
แล้วก็นวล
FC จากสปปลาวครับขอบคุณครับ
99 100คนฝากทุกคนแต่หน้าจอรัวๆด้วยนะครับ <coughs> นี่ครับน้อง
น่ารักใจ
น้องหยอง ต้าวหยอง
อร่อยแล้ว
ต้าวหยองน่ารัก
น้องก้อย
เต้าแฮก
สวัสดีค่ะ
ก็น่ารักแฮกหล่อ
5 นาทีกรุณาไปดู TikTok นะคะ ทุกคนจะดูดไปลง TikTok แล้วค่ะตอนนี้
แจ้ง
แจ้ง
แจ้งเกินไปค่ะ
ฝากทุกคนแต่หน้าจอรัวๆไอ้คนถือตัวคือไอ้
ตอนนี้เราจะให้ศิลปินเข้าซ้อมแล้วนะคะ ใครที่ยัง
พ่อกับของน้องเลย
น้องก็ได้อยู่ค่ะ
ของหนูโดนปิดกัน รักคนนี้แค่สอง
ไม่มันโดนตรวจสอบ
ขอบคุณครับขอบคุณแม่ครูนะครับ
ต้าวหยอง
ขอบคุณแหวนจากพี่ก๊อฟนะครับผม
เอ้ยไปใส่น้อง
ขอบคุณครับ
น้องละ
คนดูเท่าไหร่
มีผีเสื้อพร้อม
500
500
บางคนก็เบิ่งหลายแค่มาเบิ่งดูนะแม่
เออ
ไปได้ปะ
ได
มันต้องอะไรตั้งครับ
้
ขอบคุณสร้อยคอครับขอบคุณมือคุ้มหัวใจนะครับผมขอบคุณครับ
เขาขโมยเก้าอี้มานั่งไหมล่ะ
หนูนั่งก็เหมือนไม่นั่ง
บ้านแม่นงานแถลงข่าว
อุ้ย 30 แล้ว
ตามไปใครคิดแล้วครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณพี่ก๊อฟนะครับขอบคุณครับขอบคุณมากๆครับ
30หมายถึง 30คนเบิ่งนะ
สวรรค์เนาะก้อย
เพจพี่เนียนหยัดวันยาพรนะครับผม
ของขวัญให้ก้อยหน่อยนะครับแต่ซื้อเครื่อง
ใครที่อยากดูแบบเป็นภาพกว้างนะครับผมเพราะว่าผมต้องไปซ้อมมันมีบทหลายบทนะครับผมยัง
เขาด้วยพูดให้หน่อย
คนหน่อยคนหน่อยคนหน่อย
ไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับผม บ๊ายบายครับ
เพจเขาด้วยพูดให้หน่อย
แล้วก็เพจพี่เชอรี่นะครับผม
เด็ดใหญ่มาก สายของ
ใครที่อยากดูฟิลหน้าเวทีนะครับตามไปของพี่
สวัสดี 119 คนนะ
แนนวัญญาพรนะครับผมแฟน
ก้อยใส่
คะ
เพจแล้วก็พี่เชอรี่นะ
ผู้เป็น
ไม่ได้ใส่
ครับผม ส่วนของผมกับพ่อนะครับผมก็จะหยุดเพียงแค่นี้นะครับผมโอเคนะครับซิกแลกครับ บ๊ายบายครับ